ทะเลพี่น้องก็คืนน้ำตีเขาฟับตับฟังลงมาเบิ่ง <le> <ห> <Tyson> ข้างล่มพี่น้องเพิ่งข้างล่มพี่น้องเลยขัวข้ามอับน้ำสุยเนาะยาำฝนในน้ำจะเต็มยาำแรงน้ำโมกี พาสอนออกจากดงลีงมานะพี่น้องกำลังจะพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำสวยเนาะหัวน้ำสวยอยู่ที่เมืองจําพรนะพี่น้องเออกหางจากดงลีงไปประมาณ8ดกิโลเมตรอยู่ที่นั่นจะเป็นบ่อนท่องเที่ยวเนาะเป็นบ่อนพักผ่อนย้อนอารมณ์ของแค่ท่องเที่ยวที่มาเลาะมาลิน อยู่บริเวณนั้นจะมีร้านอาหารเนาะมีร้านอาหารมีตู้มีเครื่องดื่มอาหารคับแก้มเนาะของแก้มเนาะไว้คอยบริการแขกนะักท่องเที่ยวที่มาเลาะมาลิดเนาะย่างวันเสาร์ว,วันอาทิตย์นี่คนจะหลายเนาะและและที่สาคัญเนาะมีอ่างเก็บน้ําที่ใหญ่หรือว่าเป็นทะเลเป็นทะเลทราบพี่นอ้องทะเลของสวรรค์นาเขตนครัแมน่นทะเลทราบ อ่างเก็บน้ำชีใหญ่ใหญ่ก็กกว่าบึงวะจริงดูสองข้างทางเลยงามขนาดเลยใหม่ทงนาว่างสุดสายหูสายตาพี่น้องเลยนี่มาคนเดียวคือเก่าเนาะก่นอนยิโด่งลังเจอคนดังในทิกตอ,อกพี่น้อง <c oughs> เจอคนดังในทิกตอ,อกสาวนาง คำโค้งของเพื่อนอย่นี้โซดอาเซียุส่อนจะหอดสุรินทร์มาสอนพี่น้องสมวิชย์สองข้างทางไปน้ำซาดเมืองคำพอนมาสอนมากขนาดเลยอยากาศโอ้หอดพี่น้องอ่างเก็บน้ำสุรินี่นี่วางสู้สายฮูสายตาอ่างเก็บน้ำเนาะ เอาไว้เฮ็ดใส่เอาน้ำใส่หน้าเนาะเห็ดหน้าแซงหน้าปีสบายพี่นอ้องก่อนน้ำมันบกขา,าดมีตลอดปีเนาะมาเพ็ซ่ซไายมือ,นอ,นอเนาะพี่น้องเคนตกกาหน้าแซง อ่างเก็บน้ำสุยทัว่าเป็นทะเลสาบทะเลสาบอยู่ที่มืองจำพรอนทะเลสาบที่ใหญ่เพื่อว่าใหญ่สุดใหญ่ที่สุดอยู่ใน,นแขวงวซนเขตบึงวาย,ยยาย่านบัวใหญ่ทำนี้อยู่ที่นครไกรศรภูมิหานจะมีบึงว่าเมืองจำพรจะมีอ่างเก็บน้ำสุยถึงเนาะลมกับแห้งขนาด วางสุดสายหูสายตาเนะเาะอ่อต้สอนสมาหลหายเชื่ออะไรเดี๋ยวมาอีกขนเรื่องหวังว่าพี่น้องคงจะพบ,บเบเเื่อกันเต่ม่รี้จะเี้กแบเรียบร้ยละเอียดเส้ทางเรียบแคมน้ำสวย แขกันทเที่ยวมากันแล้ทรินมากินข้าวป้าเนาะมานั่งชมวิวมานั่งทากลมอยู่นี่แหละพี่น้องบรรยากาศให้กัน,กนมาเป็นครอบเป็นพ่อมากับสู้กับแฟนเดี๋ยวใกล้อชอตจุดมาเลาวพี่น้องไปหน่อยเนาะน้ำพื้นแห้งขนาดเลยเน,น้ำแห้งขนาดโลกดีหวานทะเลพี่น้อง คืนน้ำตีเขาปับตะฟังฝ่านทะเลเลยน้ำความแห้งเพื่อจะแ,นนแลนมาได้เหรเนาะไปยันลมกลางว่างเลยเล่น้องน้ำมันแห้งหมดแล้วพี่น้องหมดแล้วเนาะมีรานอาหารมีตู้ไว้คอยบริการแขกในท้องเที่ยวภักขณะบรรยากาศ นี่แะพี่น้องเลยเป็นชุดบอลลินบอลเชียวเนาะมีพูกระหูใหญ่คนหลายขนาดบารสอนจะบาเข้าอยู่บนนี้เนาะเข้าอยู่ภาคกลางนั้นภารกลางนั้นจะมีพี่น้องเลย ขั้วข้ามน้ำสวยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งวิวกันเนาะวิวก่อนบรรยากาศนะนี่ก็จะมีวัยรุ่นเนาะวัยนุ่มพากันมาลิน้นแู้ชา้สาวผู้บ่าวผู้แพ้พากันมาถ่ายรูปเซลฟี่อยู่นี่เนาะ เเข้าเลยพี่น้องมเบิ่งเนาะเป็นอะไรสภาพเป็นภาพปุุงใหม่เนาะนจอดมันก่อนะภาพปุงปงปุงใหม่ ที่อยู่โรงเวียนแรงท่องเที่ยวอ่าที่มีร้านสวเป็นป,ปั๊ปปลงใหม่มีบ่อนจอดรถใหญ่ ร้านอาหารเนาะไปได้บันไปได้อยู่เนะาะร้านนี้พันยังบเปิดเนะดาะร้านทางข้างนะเปิดเนาะก็ร่มแหง้งก็เหรองเวยโดมแห้งขนาดเลย วันนี้เป็นบอนทายหูบด้วยบอนเซลฟี่เนาะเบิ่งน้ำเนี่ยคองน้ำขึ้นมาเนี่ยอ๋อสวยๆเนาะอาเขียนน้ำสวยๆดีกว่าหน้าจะมีท่านอาหารเนาะ ต่ย่านพี่น้องเนียมันลมแห้งโคตรอ่าบนลมนี่คืที่คากอยู่แต่าก,ก็าอยู่ที่อ่างเก็บน้ำสวยเนะาะหันทั้งลุ่มกจ็จะเปิดเนะาะหันหันเพิ่งเนี่ยบนะจะเปิดหันบนเบาสอนอยู่นี่เบาสดโบก,ก้าไปเนาะยัน,ยนเขาจะเปิดเพลงยันเพลงติดลิขสิทธิ มาแวกินข้าอยู่นี่เนาะเบิ้งมากท่มอสอนชิบุกิทู่นี่เลยนาะไปหากินอยู่บนไม่เอาพี่น้องมาพี่น้องมาเบิ่งเี่ยวมา้ลสอนเยวกล้านมาสอนว่าเรามาแวกินข่าอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมากเข่าเนาะมาสอนมาเดียวผู้ซึกอายอะไรพวกก็ได้บ่เข่าซะ ห่ากินยมันไม้เอาเอยู่ข้างในกับมันมีเสียงเพลงเสียงก้ดังหมดภายี่น้องเอบงวิวทิวทัศธรรมศาสตร์แถวนี้แหละก็มาสอนสิลป์ลิปเนาะอันนี้เป็นขัวข้ามอ้ามน้ำสวยเนาะยามฝนน,น้ำจะเต็มนี่ย้ยามแรงน้ำโมมีบรรยากาศคนเอาตุกมุ้งยาค่าเนาะมาวางมาตั้งไว้แคมตะฟังนี่ อากาศดีขนาดท่านลมบ่มแห้งนี่แห้งคักพี่น้องเลยมันลมแห้งโคตรอากาศก็นหนาวเนี่ยเนาะ <S <S โอเคเนาะพี่น้องมาเที่บ่าวสอนที่ขอปิดคลิปไวบ้บอนี้หน่อยเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ <S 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 อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเทำคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดี